มาแล้วครับรถเร็วในที่หนึ่งศูนย์สองจากเชียงใหม่ไปทางกรุงเทพมหานครสำหรับรถเที่ยว ล่องออกบางนาไปแล้วสถานีต่อไปล่าสุด ตุมแสงปากน้ำโพนครสวรรค์ หนองโพบ้านตาคีช่องแคตันเสนม่านหมี่ ลพบุรีบ้านหมอ ท่าเรือชุมทางบ้านภาชี รังสิต อยุธยารังสิตดอนเมืองกรุงเทพอภิวัฒน์
ผู้โดยสารที่ย้ายส่งลงจากสถานีบางมูลนากโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
สวัสดี สวัสดีพี่เบิร์ด
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งศูนย์
<laughs> รอเขาก่อนนะอย่าเขาเดินมา
ไม่ยกให้เขาอะ
สอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์
ไม่เอาวันหนังอะไร พี่น้องวันนั้นผมนั่งร้อยเก้าอ่ะ
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
เออเห็นเห็นผมเห็นละ เห็นทางร้อยเก้าไปไปเที่ยวไหนมา
อ๋อไปกรุงเทพแล้วก็ขากลับนั่งร้อยเก้า
ไปไปทำไมกรุงเทพไปเที่ยว
ไปหาญาติ
อ๋อ
วันนั้นผมนั่งตู้สินค้า
อ๋อใช่ใช่เห็นเห็น ทำไมไม่
อืม เขาทำไป
เนี่ยก็เสียงานเนี่ย เสียงานรอบด้วยนี้แต่ก็ต้องจ่ายตังค์
<laughs>
ทีนี้ก็ต้องพูดยาว
พี่เบิร์ดวันนั้นร้อยเก้าทำเวลาดีมากเลย
เออ
ทำความเร็วเก้าสิบห้านาที
เออ
เออทำเวลาดีมาก
ดีมาก
<laughs>
คนชมไหม
ถึงบ้านก็ประมาณหนึ่งทุ่มแล้ว <laughs> นั่งรายการวันนั้นน่ะ
มีคนชมไหมว่าขับไปขายไป
<laughs>
มีคนชมไหม
ฮะ
มีคนชมไหมว่ารถวิ่งไว
มี
เฮ้ยแล้วเปิดเทอมแล้วไม่ไปเรียนอ่ะ
<laughs>
ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีจะปล่อยขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งศูนย์สองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมแสงปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
แม่บอกเราไปซื้อของอ่ะ
นะ
<laughs> บอกเราไปซื้อของ
รู้ได้ไงตกกาแฟ
โอเครถออกแล้ว
โอเครู้เรื่อง
ทุกคนใครเจอเหตุการณ์แบบนี้มาชอบบขลชอบไป ลงหาซื้ออะไรกินแถวบางมูลนากเนี่ยใครเป็นแบบนี้มาคอมเมนต์มา ขอรอเรียกห้ามไม่ชอบซื้อของกินแถวบางมูลนากเนาะ เดินทางปลอดภัย ถ้านั่งฝั่งนี้ร้อนทุกคนถ้านั่งฝั่งฝามันไม่ร้อนเท่าไหร่